ตลอดทั้งสัปดาห์อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานเกินไปสำหรับคนที่ติดตามข่าวนะคะ โดยเฉพาะคนในไทยแล้วก็ไต้หวันค่ะ ที่เวลานี้กำลังรอความชัดเจนรวมถึงความกระจ่าง กรณีที่นักท่องเที่ยวสาวคนหนึ่งชาวไต้หวันมาเที่ยวไทย แล้วก็อ้างว่าถูกตำรวจนั้นรีดไถเงินไป 20,000 บาทนะคะ ระหว่างนี้ก็มีการโต้ตอบกันไปมาละค่ะ ระหว่างตำรวจรวมถึงตัวนักท่องเที่ยวเองด้วย ประเด็นที่ตอบโต้กันไปมามีหลายเรื่องนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือกรณีเงื่อนเวลาที่อยู่ในด่านตรวจยังไม่ตรงกันเลยนะคะ
วันนี้เลยทำให้เห็นความคืบหน้าของทางฝั่งตำรวจนะครับที่เขามีการประชุมทีมกันของชุดสืบสวน ต้องแยกเป็น 2 ประเด็นแบบนี้คุณผู้ชม ประเด็นของการประชุมก็คือประเด็นแรกคือเรื่องของการเรียกรีดไถเงินจากกลุ่มนักท่องเที่ยว อันนี้จริงหรือไม่อยู่ระหว่างหาคำตอบ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งคือประเด็นบุหรี่ไฟฟ้านะครับแต่ว่าพยานปากสำคัญขนาดนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการประสานให้เข้ามาให้ข้อมูลกับตำรวจ คือเป็นเพื่อนชาย 3 คนของหญิงสาวชาวไต้หวันคนนี้ ล่าสุดผู้สื่อข่าวอาชญากรรมเราเพิ่งรายงานมาว่าการประชุมเมื่อ 6 โมงที่ผ่านมา 3 คนนี้ตำรวจพบว่าเดินทางออกไปยังไต้หวันแล้วนะครับขณะเดียวกันตำรวจจะมีการประสานดาราสาวไต้หวันให้มาชี้ตัวตำรวจที่กระทำความผิด แล้วก็ยืนยันนะครับว่าจะให้การคุ้มกันเรื่องของความปลอดภัยเป็นอย่างดีครับ ที่ประชุมกองบัญชาการตำรวจนครบาลวันนี้นำโดยพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีธีระเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลแบ่งออกเป็น2ประเด็นครับประเด็นแรกก็คือตำรวจรีดไถเงินจากดาราสาวชาวไต้หวันจริงหรือไม่ คำตอบเดียวที่ได้ตอนนี้คือชุดทำงานได้หลักฐานจากกล้องวงจรปิดมาแล้ว1ตัวซึ่งเป็นกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุ แต่ตำรวจบอกว่าจากภาพจะเห็นได้ว่ามันเป็นระยะไกลซึ่งอยู่ระหว่างการไล่กล้องบริเวณอื่นๆเพิ่มเติมเพราะว่าช่วงเกิดเหตุค่อนข้างมืดครับ ส่วนประเด็นที่2คือเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าที่ดาราสาวไต้หวันเนี่ยอ้างบอกว่าไม่เคยใช้แล้วก็อ้างบอกว่าตำรวจยัดใส่มือนี่ก็เป็นอีกประเด็นสำคัญเหมือนกันที่ต้องทำให้กระจ่าง โดยวันพรุ่งนี้ครับตำรวจจะประสานไปยังตำรวจกองการต่างประเทศสำนักงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อที่จะติดต่อประสานไปยังนางสาวอันยุยู่ชิงดาราสาวชาวไต้หวันพร้อมเพื่อนชาย3คนเข้ามาให้ปากคำอย่างเป็นทางการแล้วก็ชี้ชัดไปเลยว่าในวันเกิดเหตุตำรวจนายใดเป็นผู้เรียกรับผลประโยชน์และหากไม่สะดวกจะมีการส่งตำรวจไทยไปบันทึกคำให้การถึงไต้หวันเพื่อให้ได้ข้อมูลชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ
ก็ในเบื้องต้นเราไม่อยากจะพูดอะไรมากจนกว่าจะคุยกับทาง ผู้เสียหาย แต่ว่าในเบื้องต้น มันเป็นระยะไกล แล้วก็มองเห็นค่อนข้างที่จะ ลำบากเนื่องจากว่ามันเป็นเวลากลางคืนนะครับ แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ถ้าได้ไปสอบปากคำผู้เสียหายแล้วก็คงต้องมีกรรมวิธีอย่างอื่น เพื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับ คือวันนี้อย่างที่บอกครับที่เป็นประเด็นนี่มันยังไม่เป็นทางการเลยนะครับ ในกรณีที่เป็นทางการก็อย่างที่เราทราบกัน มันต้องมีผู้เสียหายที่จะมาให้การหรือให้ถ้อยคำที่เป็นประโยชน์ชี้ไปเลยว่าเป็นใครเจ้าหน้าที่คนไหนรายใดนะครับ ทุกคนในที่เกิดเหตุ ถือว่าเป็น ถ้าไม่เป็นผู้ร้องก็ต้องเป็นพยานประจักษ์พยานทุกคนไม่ว่ากลุ่มของทางสาวไต้หวัน หรือกลุ่มคนใดที่กำลังถูกตรวจค้นอยู่ณที่ด่านก็ตาม ทางเจ้าหน้าที่สืบสวนนครบาลต้องตามเพื่อให้ความจริงปรากฏครับ
เราอยากพาคุณผู้ชมไปย้อนดูข้อมูลที่ค่อนข้างขัดแย้งกันระหว่างตำรวจชุดจับกุมกับดาราสาวชาวไต้หวันคนนี้ อย่างแรกคือกรณีของบุหรี่ไฟฟ้าครับ ที่ก่อนหน้านี้ตำรวจเนี่ยอ้างบอกว่าเข้าไปตรวจค้นตัวดาราสาว แล้วไปพบบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งเป็นสิ่งผิดกฎหมายในประเทศไทย แต่เธอเนี่ยกลับให้สัมภาษณ์กับสื่อไต้หวันบอกว่าไม่เคยใช้ แล้วก็ไม่รู้จักบุหรี่ไฟฟ้ามาก่อน จนเกิดดราม่าบอกว่าแบบนี้ตำรวจไทยไปยัดบุหรี่ไฟฟ้าใส่มือเธอหรือไม่ล่าสุดครับมีภาพออกมาจาก Facebook ของดาว8แฉกออกมาเปิดคลิปที่อ้างว่าเป็นดาราสาวคนนี้ถือบุหรี่ไฟฟ้าขณะอยู่ภายในโรงแรม นอกจากนี้ยังถือในมือขณะที่เธอเนี่ยไปเดินเที่ยวตลาดห้วยขวางกับเพื่อนชายที่มาด้วยกันหลังเพิ่งออกมาจากด่านตรวจที่บริเวณห้วยขวางด้วย
ส่วนประเด็นที่เธอให้สัมภาษณ์ว่าถูกตำรวจตรวจค้นนานกว่า
那道完歉之后，你又要继续生气。
2 ชั่วโมงค่ะคล้ายๆกับเธอเป็นผู้ร้ายข้ามชาติ ตำรวจโต้กลับด้วยการนำกล้องวงจรปิด บันทึกภาพรถมาสด้า 2 สีแดง ซึ่งทราบภายหลังนะคะว่าเป็นรถแกร็บมาส่งเธอที่ด่านในเวลา 2:11 น.ก่อนที่จะขับออกไปส่งเธอที่ห้วยขวางในเวลา 2:59 น.ซึ่งใช้เวลาอยู่ที่ด่านจริงๆเนี่ย 47 นาทีเท่านั้น จนในที่สุดค่ะเธอออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมนะคะด้วยข้อความว่ามันแย่และบิดเบือนขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณสำนักข่าวและหลายๆประเทศที่ให้ความสนใจ ฉันกำลังเตรียมการสัมภาษณ์ครั้งสุดท้าย ขอทุกคนให้เวลาและพื้นที่กับฉันสักหน่อยค่ะ